สื่อการเรียนรู้ วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง นาฏศิลป์พื้นเมือง ครูผู้สอน คุณครูปานจิตร รอดภัย สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูมีภาพการแสดง นักเรียนเคยชมการแสดงชุดนี้ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าการแสดงเซิ้งแหย่ไข่มดแดงนะคะ นักเรียนรู้จักการแสดงชุดนี้หรือเปล่า การแสดงชุดนี้อยู่ในภาคไหน เป็นการสะท้อนวิถีชีวิตเกี่ยวกับอะไรทราบไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่ทราบนะคะ วันนี้เราก็จะไปเรียนรู้กันนะคะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับความหมายของการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองของไทยก่อนนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองก็คือศิลปะการแสดงระบำรำฟ้อน ประกอบดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น แล้วก็การแสดงแต่ละประเภทจะยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้กับคนในชุมชน นาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 4 ภาคด้วยกันนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะคะ เรามาดูการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือกันก่อนนะคะนักเรียน นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความอ่อนช้อยอ่อนหวานนะคะ สะท้อนวิถีชีวิตของชาวเหนือที่มีความสุภาพ อ่อนหวานแล้วก็อ่อนโยนนะคะ การแสดงในรูปภาพนักเรียนเห็นรูปภาพนะคะ อันนี้เราเรียกว่าฟ้อนผีมดผีเมงนะคะ เป็นการฟ้อนรำเพื่อสังเวยหรือแก้บนแก่ผีบรรพบุรุษนะคะ ที่มารักษาอาการเจ็บป่วยของลูกหลาน เป็นการแสดงที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาด้านการรักษาโรค และแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟ้อนผีมดผีเมงนะคะ ต่อไปนะคะ การแสดงฟ้อนสาวไหมนะคะ เป็นการฟ้อนที่ผสมผสานระหว่างการฟ้อนเชิงกับวิถีชีวิตชาวบ้าน ซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะคะ เป็นการแสดงที่มีความอ่อนหวาน อ่อนช้อย มีการแต่งกายแบบท้องถิ่นล้านนา สะท้อนถึงความเป็นอยู่แล้วก็การแต่งกายของคนในท้องถิ่น อันนี้เราเรียกว่าฟ้อนสาวไหมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางนะคะก็จะมีหลากหลายมีทั้งสนุกสนานร่าเริง และอ่อนหวานอ่อนช้อย ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตการประกอบอาชีพนะคะ คุณครูมีภาพตัวอย่างนะคะภาพตัวอย่างก็คือการรำเถิดเทิง หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการรำกองยาวนะคะ เป็นศิลปะการละเล่นแล้วก็การร่ายรำประกอบการตีกลองยาวที่นิยมเล่นกันในภาคกลาง นิยมแสดงในงานรื่นเริง งานบุญต่างๆนะคะต่อมากรมศิลปากรก็ได้ปรับปรุงรูปแบบการแสดงให้มีแบบแผนขึ้นมานะคะเรียกว่ารำเถิดเทิง ชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงเต้นกำรำเคียวนะคะ การแสดงเต้นกำรำเคียวนะคะเป็นการแสดงที่สะท้อนถึงการประกอบอาชีพการทำนา แสดงถึงการช่วยเหลือกันความสามัคคีในการทำงานร่วมกันลักษณะการแสดงก็จะเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงในลักษณะเกี้ยวพาราสี คุณครูมีรูปภาพให้ดูด้วยนะคะการแต่งกายก็จะแต่งเลียนแบบชาวนานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเคียวแล้วก็มีรวงข้าว ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีความเรียบง่ายนะคะเน้นความสนุกสนานและก็สะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างภาพตัวอย่างภาพนี้นะคะ เราเรียกว่าเซิ้งบั้งไฟ เป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพ และความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นิยมแสดงในงานบุญบั้งไฟเพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ในขบวนแห่บั้งไฟนะคะก็จะมีนางรำฟ้อนรำหน้าขบวนบั้งไฟเราจึงเรียกการแสดงชุดนี้ว่าเซิ้งบั้งไฟนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซิ้งกระติบ เซิ้งกระติบก็จะเป็นการแสดงที่นิยมแสดงในงานรื่นเริงต่างๆนะคะโดยมีกระติบข้าวเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง การแสดงก็จะมีท่าทางเลียนแบบในการรับประทานข้าวเหนียวนะคะเช่นท่าหยิบข้าวเหนียวท่าปั้นข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคใต้ก็จะเป็นการแสดงที่มีลักษณะคึกคัก สนุกสนานถ่ายทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ลักษณะภูมิประเทศ อาชีพของคนในท้องถิ่น ทำให้การแสดงมีความหลากหลายนะคะ ภาพตัวอย่างนะคะนี่จะเป็นการแสดงหนังตะลุงนะคะ เป็นศิลปะการแสดงที่เล่าเรื่องราวด้วยบทร้อยกอง ขับร้องด้วยสำเนียงท้องถิ่นภาคใต้ มีบทสนทนาแทรกเป็นระยะ ใช้การแสดงเงาบนจอผ้า มีการนำดนตรีพื้นบ้านมาบรรเลงประกอบการแสดง เช่น ทับ กลอง แล้วก็โหม่ง อันนี้เราเรียกว่าหนังตะลุงนะคะ ชุดต่อไปนะคะ ระบำร่อนแร่นะคะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์ที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตการประกอบอาชีพร่อนแร่ เพื่อสร้างรายได้ของคนในท้องถิ่นนะคะ มีจังหวะสนุกสนาน ใช้แสดงในงานรื่นเริงต่างๆ คุณครูมีภาพประกอบให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชมคลิปจบแล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองของแต่ละภาค วันนี้นะคะคุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ บอกชื่อชุดการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง 4 ภาคนะคะ เขียนมาทั้ง 4 ภาคเลยนะคะว่า ภาคเหนือมีการแสดงอะไรบ้าง ภาคใต้มีการแสดงอะไรบ้าง ภาคกลางมีการแสดงอะไรบ้าง แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการแสดงอะไรบ้าง แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปตอนที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ พร้อมกับงานที่คุณครูให้ทำในวันนี้ ส่งมาในไลน์นะคะนักเรียน ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ